อาเบนออกฟัง
ทั้งหลายพวกนายเหี้ยทั้งหลายมึงกากมากไอ้สัตว์มึงกากมาก
ค่อยๆลงไม้ไม่ต้องรีบ
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมมันยัง
พร้อมนะ
มาลงสตินะ
ลง
แข็งแข็งนะเว้ยแข็งแข็งนะเว้ยตายยาก
ขึ้นมา
มาไหลขึ้นมาไหลขึ้นมากระจายไหลขึ้นมากระจายไหลขึ้นมากระจายไหลขึ้นมาโดดนะโดดนะเลี้ยงเต็มมีหน้าหน่อยนะ มาไหลขึ้นมาไม่ต้องรีบลงนะไม่ต้องรีบลงนะใจเย็นนะค่อยๆเล่นนะค่อยๆเล่นนะเราส่งไวๆด้วยมา
ดูพี่ปักดีๆนะมึงดูพี่ปัก
ไหลขึ้นมาไหลขึ้นมาเลยไหลขึ้นมาเลยไหลขึ้นมาไหลขึ้นมา
ตัวแม่งวาร์ปจังวะไอ้เหี้ย
มาคนนึงมันทะลุมาคนนึง
เอาศพดิ ไม่ตายเยอะเอาศพดิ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 
เอาเพื่อนหน่อยดิเอาเพื่อนหน่อยกลับไปเอาเพื่อนหน่อยเจอบอลเจอบอลเอาเพื่อนหน่อยกลับไปอ่ะเพื่อน
เออตัวมันวาร์ปไอ้เหี้ย
ไม่ต้องการน้องไม่ต้องการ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 ช่วยเลยเอาศพมาเอาศพมา เอาศพมาเอาศพมาเอาศพมา
เซนต้องเปลี่ยนที่กระสอบ เซกไกลๆเลยเซกไกลๆเลย
เดินมาหลังบ้านตัวนึง
เอาศพมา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 
ต้องเปลี่ยน
ช่วยเพื่อนด้วยช่วยเพื่อนด้วย
ฟังกูเปลี่ยนบ้านดิ
เอาศพไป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 
เปลี่ยนบ้านนะเปลี่ยนบ้านนะ
เพื่อนเปลี่ยนบ้านนะ
เฮ้ยรีบขึ้นมารีบขึ้นมากระสอบด้วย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 
นี่อะไรวะ
ศพบ้านมาศพบ้านมา
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
ดึงศพไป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 
ตอนนี้อะไรสัก
เอาศพไปศพไปกูช่วยเพื่อนอยู่ศพไปศพไป เปลี่ยนบ้าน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  เอาคนที่ไม่ได้เซ็กกักศพขึ้นไปคนที่ไม่ได้เซ็กกักศพขึ้น ดึงมาดิดึงมาดิดึงมา
เฮ้ยเพื่อนตายกันไปฝ่าหมด
กลับไปตรงกลางหน่อยกลับไปตรงกลางหน่อยกลับไปตรงกลางกลับไปตรงกลางให้หมดกลับไปตรงกลางให้หมด
มานี่มาค่อยๆเล่นนะ ดันนี่ดันไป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 มันตายมันตายแน่ดันไป
ชุบแล้วกูชุบแล้ว
เฮ้ยเหี้ย
อย่าต่อยดิมึงอย่าต่อยกูเอ้ยมึงอย่าขัดกูกันได้ป่ะเอาศพไป
ดึงศพได้ดึงศพได้กลางไฟแล้วมาเติมไฟมาเติมไฟ
เอาต่อไป
เอาศพไปเอาศพไป
ช่วยหน่อยหลังบ้านมีกูคนเดียว
มันทะลุ
มีกูคนเดียวช่วยหน่อย
เพื่อน
เฮ้ยหลังบ้านมีกูคนเดียวช่วยหน่อย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้เรื่องกากนี่ยังโง่พระเอกเหรอฟ้าพระเอกมึงไอ้เหี้ย
ไม่แพ้ไม่แพ้ไม่แพ้ยังไม่แพ้
คนนำเล่นดี
ไปดีไปดีไปดี
ไปทะลุไปฟังกูทะลุไปทะลุขึ้นมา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 
โง่ดิยากากไอ้เหี้ยโง่
ดึงศพไม่ติดอีกเย็ดแม่
ไปเลยไปเลย
มันเกิดเหมือนกันมันเกิดเหมือนกันถือศพเข้าอุโมงค์
ไปโม
เกี่ยวดิเกี่ยวมันดิเกี่ยวมันดิ
เกี่ยวดิเกี่ยวเราเพื่อนมาเกี่ยวเราเพื่อนมาเกี่ยวเราเพื่อนมาขลมฆ่าดิมึงฆ่ามาดิมึงฆ่ามาดิขึ้นมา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 เกี่ยวเพื่อนนี้เกี่ยวเพื่อนนี้
เกี่ยวเรารีบดึงเกี่ยวเรารีบดึงอย่าเพิ่งดันไปข้างหน้าอย่าเพิ่งดันไปข้างหน้าอย่าเพิ่งรีบดันดิ
อย่าเพิ่งดัน
อย่ารีบดันเด็กกูอย่ารีบดัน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 
รอโซนไว้เพื่อนรอโซนไว้โซนไว้
พี่เฉินถอยมาพี่เฉิน
มาเลยมาหมดมาหมด
ดันมาคุยเลยมึง
พี่เชี่ยเต็มหัวไม่ตายยัดแม่อะไรวะ
อะไรเหี้ยเว้ยสัตว์
รีบเอาศพกบ
เอาศพมันมา
เอาศพกัก
ศพมันมา
เฮ้ยดึงศพมันด้วยดึงศพมันเข้าอุโมงค์ไป
เยอะเราเยอะดึงศพมันมาดึงศพมันมาดึงศพมันมา
ไหว
เอาเฮียนี่ดิเกี่ยวดิเกี่ยว
เอาศพไปอับหน่อย
กระจายเลยกระจายเลยกระจายเลยเอาตัวมันกระจายไปเลย
เอาศพมา
จับตัวรถจับตัวรถเอามีดจับตัวรถ
เกี่ยวดิเกี่ยวดิ
ออกมาตัวมันออกมา
ข้างนอกเยอะเกินข้างนอกเยอะเกินมาช่วยข้างในหน่อย
เอาเบนออกไป
ข้างนอกเลยข้างนอกเลยข้างนอกเข้าไปข้างนอกเข้าไป
โอ้เพื่อน
เฮ้ยมึงดึงเพื่อนหน้ารถหน่อยดึงเพื่อนหน้ารถหน่อย
ห่วงเล่นอีกอะไอ้เหี้ย
เอาศพกลับเบี้ยศพกลับเบี้ยศพกลับ
เฮ้ยไหลขึ้นมาตรงกลางไหลขึ้นมาตรงกลางฟังไว้ฟังฮัลโหลฟังกูนะเว้ยไปเล่นบ้านเราไปเล่นบ้านมันทะลุไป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 
โง่ไอ้ควาย
โซนไว้โซนไว้โซนไว้ โซนไว้โซนไว้เอาศพมาโซนไว้แล้วศพมา กูทะลุไปทะลุไป
เฮ้ยข้างหลังพอแล้วรีบกลับมารีบกลับมาเติมหน่อย
ทะลุไปทะลุไป
ไอ้เหี้ย
เพื่อนเราตาย
อีโมเดอีโมเด
ตายหลังบ้านหลังบ้านเขาจะหลังบ้าน
ชุบหน่อยเพื่อนชุบหน่อย
โอ้ไอ้เหี้ย
ไอ้กระจอกไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าชุบหมดอย่าชุบหมด
รีบมานะรีบกลับนะต้องรีบกลับนะต้องรีบกลับนะ ต้องกลับมาเติมเพื่อน กันหน่อยกันหน่อยมาเติมหน่อยมาเติม
เฮ้ยมึงช่วยกันบ้านหน่อยดิ
ตบมันกลับตัวบ้านไปเลย บ้านกลับตัวบ้านกลับตัวบ้าน ออก เฮ้ยมึงเกี่ยวตรงนี้
ชนไม้ชนไม้ชนไม้
จับมันดิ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 จับมันอะไรจับอะไร
อย่าลุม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 สวย
คนเราเกิดเขายิงเลย
ขึ้นไปขึ้นไปให้หมดขึ้นไปหมดตรงกลางอยู่
เพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยเพื่อนตายเพื่อนตาย
ทิ้งศพหน้ารถทิ้งศพหน้ารถ ดึงศพกลับมาด้วยดึงศพกลับมา
ดึงศพกลับมาหน่อยดึงศพกลับมา
ดึงศพไปบ้านมันปิดหัวทองให้เร็ว
กูรอเพื่อนรอเพื่อนรอเพื่อนโซรอเพื่อนโซรอโซรอเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วมา
รอก่อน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 
รอได้รอได้
เฮ้ยเราใจเย็นเราชนะแล้วใจเย็น
คนครบไปน้องคนครบ
คนที่ไม่ใช่เซขึ้นไปเลยหลังบ้าน
มาไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์ เราซ้ายเราซ้ายยิงไปซ้ายกันรอโดนฟังกูไปซ้ายไปซ้ายวิ่งมาซ้ายวิ่งมาวิ่งมาซ้ายวิ่งมาซ้ายเกี่ยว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 ทางซ้ายเกี่ยวทางซ้าย
ตรงกลางสมองตรงกลาง
แล้ว
เลยไอ้ไม่ต้องตามมันไม่ต้องตามมันเล่นบนถนน
ไอ้เหี้ยเล่นเหมือนควายอ่ะเล่นเหมือนวัวเหมือนควายอ่ะ
มาขวามาขวาเฮ้ยมาขวาปิดตัวหลุดปิดตัวหลุดเอาตัวหลุดขวามือสี่ตัว
ตัวหลุดข้างหลังไหมตัวหลุด
เฮ้ยดึงเอาศพมาด้วย
มันจะเข้าอุโมงค์กลับมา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 อุโมงค์กลับมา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 หมด
กลับมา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 
กลับมาหมดกลับมาหมดกลับมาหมด
เยอะนะได้ศพเยอะนะ
ไอ้ดึงศพนี่มึงมาศพทำไม ศพมาในอุโมงค์เลยไปกลับบ้านมันเลยตามที่มา
หลังบ้านมันดึงศพมาเลยตอนนี้ดึงศพมาทุกคนฟังกูดึงศพมาก
ลางอุโมงค์มึงยกศพกลางอุโมงค์มึงยกศพมากลางอุโมงค์นี้มึงยกศพกลางอุโมงค์มันยกศพมา
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งไปยินท่าอย่างนั้นได้ยังไงวะเฮ้ยอย่ามอง
เฮ้ยมึงดึงเพื่อนหน่อย
เฮ้ยไอสัตว์ไม่เอ้ย เฮ้ยมีดมีดมีดข้างหลังเนี่ยมีดดิมีดดิ
ยังไม่ใช่นี้ไม่ใช่นี้ไม่ใช่นี้มึงไม่ใช่นี้ไอ้ยังไม่ไหวแล้วมึงไม่ใช่นี้มึงไม่ใช่นี้ไม่ใช่
โอ้กูแตกอีกแล้วอะไรวะไอ้เหี้ยเซิร์ฟแม่งไม่ดีเปล่าวะ กูงงเว้ย กูว่าเป็นที่เซิร์ฟเซิร์ฟนี่แหละ เซิร์ฟแม่งเป็นอะไรไม่รู้เว้ยไอ้เหี้ยแหลกชิบหาย
เอ้ยมึง
คุย
เพื่อนนี้มึงอย่าเลยมึงอย่าเลยสวยสวยสวยมึงอย่าเลย
เซิร์ฟแม่ง
กลับมาเย็บศพกลับมาเย็บศพ
กำเยอะศพกำเยอะศพกำเยอะศพ
ฮัลโหลด่าฟรีเลยด่าฟรี
พยายามศพมาให้หมดมาให้หมดมาให้หมด
เอ้ยอย่าเพิ่งเข้าไปตายอย่าเพิ่ง
ไม่เนี่ยมึงมาเล่นตรงโล่งมึงมาเล่นตรงโล่ง
ไปชนไปชน
ไม่ต้องไล่ไม่ต้อง
ชนเลยชนเลยชนดิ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 ถึงศพย้ายมาถึงศพ
รับดีขึ้นมารับดีขึ้นมารับดีแต่ไม่ต้องมาหมดนะ
มึงไปรับมึงไปรับมึงไปรับมึงไปแบ่งกันรับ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 
แบ่งกันรับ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 
ไม่มีเยอะ
ดีดีดีไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไร
เฮ้ยมึงเล่นมีดกันได้ป่ะไอสัตว์มึงเล่นมีดดิสเต็ปโอมึงเล่นมีดดิ
ดีกันบ้านดีๆกันบ้านดี
โง่ไอ้ควายสัตว์ขยะสถุนไอ้เหี้ย แล้วกูเตะแล้วกูต่อยแล้วกูเตะแล้วกูต่อยแล้วกูเตะแล้วกูต่อยแล้วเสียงมึงหายไงไอ้ควายแล้วเสียงมึงหายไงแล้วเสียงมึงหายไงไอ้เหี้ยไอ้หน้าส้นตีนไอ้ควาย
มึงทำไม่ได้
ฮะฮะมึงอ่ะหน้าอย่างเหี้ยเลยไอ้สัตว์ไปด่าคนอื่นเขาหน้าเหี้ยหน้ามึงอะอย่างเหี้ยเลยไอ้สัตว์
สนามหมาข้างทางไอ้เหี้ยขยะ
โหลโหลเข้าครัวหน่อยไอ้เหี้ย
60M ว่ะอยากเล่น 60M ว่ะควย อยากได้ 60M อ่ะ
โหลโหลพวกหน้าเหี้ยทั้งหลายพวกหน้าเหี้ยทั้งหลายมึงกากมากไอ้สัตว์มึงกากมากไอ้เหี้ยหน้าส้นตีนไอ้เหี้ย ว่าอย่างนี้เข้าครัวด่วนเข้าครัวด่วนเข้าครัวด่วน ขี้ข้าขี้ข้าไอ้เหี้ย
ออกออกออกมา
ตรงรางรถไฟพี่
ออกมาออกมาออกมา
กูเห็นเพื่อนบนเขาอ่ะไม่รู้มันเอาไปกักบนเขาหรือเปล่า
มีคนนึงอ่ะ
เฮ้ยเซของก่อนไหมเราน่าจะใช้เยอะ
ผมใช้ AD หมดเลย
จริงใช้เยอะจริงๆใช้เยอะจริง
AD หมด
เก่งมากเราเก่งมากเราเหมือนเป็นพวกซอมบี้ไปแล้ว
ผมใช้ของไปโคตรเยอะไฟนะ
คือมึงพลิกตรงที่มึงทะลุมา